โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับคลิปแรก 3 คู่ยูโรปาลีกนัดที่ 5 ในรอบลีกเฟสไปที่เวลาเที่ยงคืน 45 นะครับโรม่าจากอิตาลีจะเปิดบ้านเจอกับมิทิแลนด์จากเดนมาร์กโรม่ามี 6 แต้มอยู่อันดับ 18 นะครับเกมล่าสุดบุกชนะเรนเจอร์ 2-0 ในลีกก็บุกไปชนะเครโมเนเซ่ 3-1 เป็นจ่าฝูงเกาโชด้วยนะครับต่อหลักก็บรันคริสตันเดตอมาโซบันดันซี่โรเรนโซเปเยกินีแล้วก็เอวานเฟอร์กูสันนะครับในขณะที่มิทิแลนด์นำเป็นจ่าฝูงในยูโรปาลีกเลยครับชนะมา 4 นัดรวด 12 คะแนนเต็มเกมล่าสุดรายการนี้เปิดบ้านชนะเซลติก 3-1 ในลีกดันฟอร์มหลุดนะครับบุกแพ้ซอนเดอร์จสกี้มา 1-2 ครับโชกือซองดาริโอโอโซริโอกองหน้าฟานคูลิโนนะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมโรม่าเป็นต่อแม่โรม่าต้องเร่งเครื่องในรายการนี้แล้วนะครับฟอร์มในลีกดีมากๆอยู่แล้วครับพี่เอกมองว่ามิทิแลนด์เจอของจริงครับวัดใจโรม่าการันตี 1 ประตูลุ้นประตูที่ 2 ครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
คู่ต่อมาเวลาเดียวกันไปดูปอร์โต้จากโปรตุเกสจะเปิดบ้านเจอนีสจากฝรั่งเศสปอร์โต้มี 7 แต้มเกมล่าสุดบุกเสมออูเทรคมา 1-1 นะครับในล่าสุดในประเทศนี่เล่นบอลถ้วยนะครับเปิดบ้านถล่มซิกเทนเซ่มา 3-0 ครับยาเบเดเรกคุมเกมรับตรงกลางเปเป้บอคาซายกองหน้าเป็นซามูนะครับในขณะที่นีสแพ้รวด 4 นัดไม่มีแต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านไฟบวกมา 1-3 แถมสุดสัปดาห์เล่นลีกเอิงก็แพ้คาบ้านในหมักเซมาเละ 1-5 นะครับโซฟิยานดียอฟเชเรมี่โบกาเควินคาร์ลอสพวกนี้ครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมปอร์โต้เป็นต่อปอร์โต้ยังต้องการแต้มในการลุ้นเข้ารอบไปเลยนะครับส่วนนี้พี่เจตมองว่าไม่น่าจะต้องการเล่นในยุโรปแล้วครับคือหมดลุ้นไปคือหมดลุ้นลำบากนะครับวัดใจปอร์โต้ดีกว่าครับการันตี 1 ประตูลุ้นประตูที่ 2 ครับ ปิดท้ายที่เวลาตี 3ตรงนะครับไปดูเรอัลเบติสจากสเปนจะเปิดบ้านเจออูเทรคจากเนเธอร์แลนด์นะครับเบติสมี 8 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 2 เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะลียงมา 2-0 นะครับในลาลิก้าสุดสัปดาห์เปิดบ้านเสมอจิโรนามา 1-1 ก็ดาวดังเพียบนะครับอิสโก้หายเจ็บนัดที่แล้วลงสำรองในเกมลีกได้แล้วนะครับที่เหลือมีโจนี่โลเซลโซปาโบฟอร์นาวอันโตนี่โดนใบแดงในลาลิก้าแต่ก็เล่นในยุโรปได้นะครับแล้วก็หน้าเป้าคูโชเอนันเดสขณะที่อูเทคมีแค่แต้มเดียวจากเกมล่าสุดเลยครับที่เปิดบ้านเสมอปอร์โต้มา 1-1 ในลีกสุดสัปดาห์บุกเสมอเทลสตาร์มา 1-1 นะครับมิเกลโรดริเกสดานี่เดวิดกองหน้าเป็นเซบาสเตียนอัลแลครับอดีตกองหน้าดอร์ทมุนด์นะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมเบติสเป็นต่อพี่เอกมองว่าอูเทคจะเป็นทีมแจกแต้มในถ้วยนี้ครับเบติสเล่นในบ้านดุดันอยู่แล้วตัวอยู่ครบด้วยนะครับประตูแรกมาไวไหลแน่ครับเบติสจะเปิดบ้านชนะขาดถึง 2 ประตูได้ครับสรุป 3 คู่คลิปแรกยูโรป้าลีกชอบเจ้าบ้านหมดเลยนะครับโรม่าปอร์โต้และเรอัลเบติสขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย